สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีพัสดุหนึ่งชิ้นนะคะ จะมาแกะกัน ก็น่าจะเป็นแคทบีนะ อันนี้ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็น member ไหนนะ เพราะว่าเราสั่งไปแบบหลายใบแล้วก็หลายร้านนะคะ เพราะว่าตอนแรกใจเดียวก็คือแบบพี่ Taeyong ใบเดียวใช่ไหมสักพักไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้ มันต้องแบบมันต้องมี อันนี้ของพี่ Taeyong นะ นี่นะคะ โอ้ย นี่แคทบี2020นะ น่ารักมาก คือถ้าใคร แบบไม่เคยมีแคทบีนะคะ คือแคทบีมันจะเป็นการ์ดแข็งๆนะทุกคน ซึ่งแบบคุณภาพมันดีมากนะ คือแบบแบบสมควรแก่การเก็บอะเพราะราคามันถูกด้วยนะ แล้วมันก็เลือก mem ได้เลย P นะคะทุกคน เพราะว่าถ้ามันซื้อตอนที่มันพร้อมส่งเนี่ย <laughs> มันจะไม่ได้ถูกอย่างนี้อีกแล้วนะ เราซื้อมาประมาณใบละ170นะ ก็ตอนแรกอะสั่งไปแค่พี่ Taeyong ใบเดียวนะ แต่ว่า สุดท้ายก็คือสั่งไป4ใบนะ <laughs> 4ใบคนที่เราเก็บนั่นแหละ เดี๋ยวจะเอาเข้าแฟ้ม เลือกได้เลือกนะคะ เก็บการ์ด main เก็บการ์ดแฟน main เก็บการ์ดลูก main อะไรเงี้ย ไม่มีตังค์จะกินข้าวแล้วเด้อ <laughs> มันน่ารักมากดูดิ เนาะวันนี้ก็มีชิ้นเดียวค่ะ แค่นี้นะ เดี๋ยวไว้ มาต่อกันวันถัดไปเนาะ อันนี้มีพัสดุอีกหนึ่งซองนะคะ เราเพิ่งกลับมาจากบ้านเนาะ น่าจะเป็นอลาดินซองอันนี้ซองชา <laughs> อลาดิน Haechan เนาะ โอ้โห ก็คือเราโอนค่าส่งไป คือหามานานแล้วแหละแต่ว่าแบบเขาเพิ่งเรียกเก็บค่าส่งนะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะได้ แพ็คมาดีมากทุกคน เป็นจั่วปังขนาดใหญ่มากอะ โอ้ my god เป็นจั่วปังแผ่นบิ๊กบึ้มเลยนะคะ เราต้องกรีดจริงๆเหรอ อุ้ย โอ้โหแพ็คแบบดีมาก อันนี้ดามจั่วปังแผ่นใหญ่มาเลยนะ แล้วก็ อลาดินน้อง Haechan หล่อมากเลยนะ แบบ มากอะ เราซื้ออลาดิน127ที่แบบ พี่ Taeyong 2ใบน้องมาร์ค1แล้วก็แบบ Haechan 1อะ ของในเซ็ตนะคะ จะแกะออกมาดูเนอะ ก็จะมี ได้แผ่นใหญ่1แผ่นนะคะ น้องแฮทหล่อมากผมเขียวหล่อมากเลยลูก นะ1แล้วก็มี อันนี้เป็นปฏิทินแผ่นๆ1อันนะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ รู้แค่ว่าแฮทหล่อมากนะลูก หล่อมาก แล้วก็วันนี้เราชอบคอนเซ็ปต์มากๆเลยอะของ127เราเนี้ยมันแบบสายลับตำรวจนะหล่อมากอะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าแบบอ๋อ <laughs> ลืมดูนี้มีสติกเกอร์ด้วยนะ แล้วใครจะกล้าใช้เนี่ยรอขนาดเนี้ย นี่ คู่กันนะ เอาออกมาก่อน เหมือนเขาใช้แบบสยามบอร์ดเกมด้วยนะ เพราะว่าเราจำเนื้อได้นะทางเนี้ย90ไมครอน คนที่มันใช้มันจะแบบ <laughs> จับปุ๊บมันจะรู้ปั๊บอะแต่ว่าอย่างเราใช้คนละไซส์นะเพราะว่าเนี้ยมันจะอย่างที่เราเคยบอกไปว่าพอไซส์มันใหญ่อะมันจะล็อกตัวการ์ดกับแฟ้มเอาไว้ติดด้วยกันนะ นี่แฮท หล่อมากดูโหอลาดินสุดยอด แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราจริงๆเรามีอลาดินพี่ Taeyong 2ใบนะก็ต้องรอมาส่งนะอันนี้ ก็หลงรักในการอลาดินจริงๆนะคะทุกคน เรามาถัดไปค่ะ เดี๋ยวมาแกะพัสดุต่อนะ มาต่อกันค่ะทุกคนวันนี้มีอีกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็คาดว่าเป็นใบที่เราแบบ อยากแกะมากๆเลยนะน่าจะใช่แบบขอให้ไม่เดาผิดนะ <laughs> เพราะว่า เราเป็นคนไม่เช็คเลขแท็กนะคะ ก็คือแบบได้ก็ได้อะ ตื่นเต้น Taeyong first ค่ะ first player ที่แบบคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะตามหานะ คือมันเป็นบั้มพันเนาะ first player คือเราเคยมีแล้วเราก็ขายไปนะ แล้วก็คือแบบ ช่วงเนี้ยนอกจากจะขายแบบแพงไม่ว่านะ คือแพงอะแพงด้วยแล้วก็ หายากด้วยนะคะ แบบ หาไม่ได้อะ แล้วเราอะไปได้มาตอนที่เรากำลังแบบ สไลด์แท็กตลาดนัดไปเรื่อยๆเว้ย แล้วก็แบบเจอเขาแบบลงรูปเฉยๆ แล้วก็บอกว่าขายรับคนไปดูแลต่อ คือไม่มี keyword คำว่า Taeyong ไม่มี keyword Taeyong first อะไรเลย ก็แค่แบบ ก็แค่แบบลงรูปแล้วก็บอกว่าปล่อยนะแบบ โอ๊ย บ้าไปแล้ว ตื้นตันมากเลยเนี่ยได้ไปเนี่ยแล้วเราก็แบบไม่หาทำอะไรแล้วอะแบบพอใจแล้วอะ ที่แบบได้คืนมาเพราะไม่คิดว่าจะได้มากลับมา แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะได้ราคานี้นะคะ ทุกคนแบบโอ๊ยดีใจมาก ดูดิน่ารักอะแบบสมควรแก่การอยากได้เนาะ แล้วก็เราคิดว่าเราน่าจะมีแบบหน้าสุดที่รักใหม่นะ ก็คือหน้านี้นะทุกคน แบบดูดิ รวบรวมมีโฮโลแกรมมีโอโซนนะโฮโลแกรมพันแล้วก็อันนี้ Taeyong first นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคิโนะใบเดียวที่เรามีนะ เพราะว่าเราไม่ซื้อการ์ดคิโนะเนาะเพราะว่ามันแพงมาก ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะ มันจะแบบ500-600อยู่แล้วเนาะ พอการ์ดบัตมันจะประมาณแพงสุดก็300อะสมัยนู้นนะ ตอนนู้นที่เราเก็บแรกๆเลยก็คือแบบ แต่ว่าซื้อใบนี้เพราะว่าเราชอบมากนะชุดแดงก็เลยแบบกลายเป็นคิโนะใบเดียวที่เรามีนะคะ แล้วก็นอกนั้นคิโนะอันหนึ่งก็แบบไม่หาทำเนาะ เพราะว่าแพงไป ก็สองหน้านี้นะ เราจะรักมากๆอะแบบ ดูดิ โอ๊ยใจเจ็บอะดีใจอะ ค่ะ วันนี้ก็อีกหนึ่งกล่องนะ จะแกะเลย อันนี้ดูจากชื่อร้านแล้วน่าจะเป็นการ์ด Sungchan จริงด้วย นี่นะคะ อันนี้คือแบบฟลุกมากอะฟลุกจัดๆเลย คือเราอะ ถ่ายเอาละเราสไลด์ แท็กตลาดไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็แบบเจอเขาแบบปล่อยพร้อมส่งนะคะ ราคาโอเคก็เลย F มานะ ได้เฉยเลยแบบงงๆอะแบบ เหมือนเขาก็นัดนะว่าเนี่ยเขาจะแบบลงวันไหนใช่ไหม แต่คือเราอะไม่รู้เรื่อง เราเห็นอีกทีตอนเขาลงแล้วก็คือแบบไปยัง F กับเขามาทันเฉยเลย อันนี้เป็น Sungchan past นะคะ ตอนแรกอะเราแบบชอบ future มากกว่านะเพราะว่าแบบหน้ามันตรง แต่พอดูไปดูมาก็แบบ เอ๊ะเอียงคอก็น่ารักเนอะก็เลยโดนมาอีกใบนะคะ Sungchan นี่คือแบบ <sighs> การ์ดเซลฟี่ดีทุกใบเลยอะจริงๆนะ แต่ว่าคิโนะก็ดีนะ แต่คือไม่มีตังค์ซื้อคิโนะเนาะก็เลยแบบซื้อการ์ดบัมก็ได้ หา Sungchan ฮอกกี้อยู่นะคะทุกคนอะไรใครมีก็แบบบอกได้นะ วันนี้ก็เหมือนคลิปเนี้ยจะแบบ <laughs> ถ่ายมา4วันแล้ว แบบรวมพัสดุ4วันเลยก็น่าจะตัดได้แค่นี้นะ ไว้แบบเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย